สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Astro Oui นะคะ ห้องเรียนโหราศาสตร์ตะวันตก วันนี้พี่อุ๋ยมาพูดเรื่อง Guiding Planet หรือว่าดาวนำทาง ซึ่งเอามาจากโหราศาสตร์ที่เรียกว่า Humanistic Astrology หรือว่าโหราศาสตร์มนุษยธรรม เป็นโหราศาสตร์แขนงหนึ่งของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ที่เขาจะเน้นไปที่การพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ความหมายของดาว เพื่อนำเอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาชีวิตของเรา อันนี้เป็นซอสของเนื้อหาของวันนี้นะคะ ชื่อว่า chaldea dot com แล้วก็เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใครสนใจที่จะไปอ่านต้นฉบับก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้เลย ชื่อหัวข้อว่า Your Guiding Planet Discover Your Innate Skills and Inner Faculties ซึ่งวิธีดูเนี่ยค่ะไม่ยากเลยนะคะ เราก็จะใช้ดาวทั้ง สิบ ดวงของเราอ๋อยกเว้นพระอาทิตย์ เพราะว่าพระอาทิตย์น่ะจะเป็นตัวตั้งต้นให้เราดู ก็คือดาวไหนอยู่ก่อนหน้าพระอาทิตย์ สมมุติว่าพระอาทิตย์ของคุณอยู่ที่ สิบ องศาราศีสิงห์ ดาวใดๆเลยนะที่มาก่อนหน้านั้น จะเป็นข้ามราศีกันก็ได้ ก่อนหน้าราศีสิงห์คือราศีกรกฎถูกไหม สมมติว่าคุณมีดาวศุกร์อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาราศีกรกฎ อันนั้นก็จะเป็นดาวนำทาง โอเคนะคะ โดยเราจะเริ่มที่ใช้พระอาทิตย์เป็นตัวหลัก เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะยกตัวอย่างของตัวเองให้ดูแล้วกันนะคะ ก็คือว่าพี่อุ๋ยเนี่ยมีพระอาทิตย์อยู่ที่ สิบเอ็ด องศาราศีธนู เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มาก่อน สิบเอ็ด องศาราศีธนูตัวแรกเนาะ เป็น เป็นดาวแรก เราจะถือว่าดาวนั้นน่ะใช้เป็นดาวนำทาง ซึ่งพระอาทิตย์อยู่ที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราก็ย้อนกลับมาค่ะ แล้วก็มี สิบ แล้วก็มี เก้า ทีนี้ สิบ เนี่ยคือตัวราหูไม่ใช่ดาวเราจะข้ามไป ดาวแรกที่เจอก่อนหน้า สิบเอ็ด ก็จะเป็นเลข เก้า ถูกไหมคะ เลข เก้า ธนูก็คือเนปจูน อันเนี้ย Guiding Planet ของพี่อุ๋ยก็คือดาวเนปจูน อ่า ทีนี้ทุกคนก็ไปดูนะว่า Guiding Planet ของคุณอยู่ที่ไหนแล้วก็มาฟังกันนะคะ ว่าความหมายของ Guiding Planet หรือว่าดาวนำทางเนี่ยมันจะหมายถึงอะไร ก็คือว่า เอ่อ เราเนี่ยอยากจะรู้ว่าเราเกิดมาแล้วมีทักษะอะไรติดตัวมา มีความสามารถพิเศษอะไรที่แบบจริงไม่ต้องไปเรียน แต่ว่ามันมาอยู่แล้วตั้งแต่กำเนิดนะคะ การที่เรารู้ตรงนี้ค่ะ จะทำให้เราอะรู้จุดแข็งของเรา พอเรารู้จุดแข็งว่าอยู่ตรงไหน เราสามารถพัฒนาตรงนั้นให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งความสามารถนี้ไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นสิ่งที่จะหาเงินได้ หรือจะทำให้เรารวยขึ้น แต่เป็นความสามารถที่ถ้าเราใช้เราจะมีความสุข และเราจะรู้สึกว่า เออ นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันสบายใจ แล้วทำให้ฉันเก่งกว่าคนอื่นนะคะ ศักยภาพคือการค้นหาศักยภาพของเรานั่นเองนะ ซึ่งคุณจะสามารถหาศักยภาพของตัวเราหรือลูกของคุณเนี่ยก็ได้ด้วยหลายๆวิธีถูกไหมคะ ปัจจุบันก็มีการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าไป เทคแบบทดสอบทางจิตวิทยาที่ค้นหาว่าเออคุณเนี่ยเป็นคนสมองประเภทไหนสมองด้านซ้ายด้านขวาอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราดูคลิปวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้เวลาค้นหาเลย เพื่อค้นหาความชอบและศักยภาพของตัวเอง เพราะว่าเราจะดูจากดาวที่อยู่ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ ลองดูวันนี้เนาะ แล้วก็ลอง ดูว่าใช่ไหมอ่ะ มันเป็น ยังไงโหราศาสตร์มันอยู่ที่ อยู่ที่สถิตินะคะ เพราะฉะนั้นเราเปิดรับเลยค่ะว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไร เม้นลงมาข้างใต้ว่าดาวของคุณ ที่เป็นดาวนำทางคือดาวอะไร แล้วก็ความหมายเนี่ยตรงไหม แล้วคุณได้ใช้ดาวนั้น ในการประกอบอาชีพหรือว่าในการใช้ชีวิตในการพัฒนาตัวเองมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมมามาแชร์ให้พี่อุ๋ยกันฟังด้วยนะคะ โอเค ดาวนี้นะคะ ทาง Humanistic Astrology เขาจะเรียกว่า Oriental Planet of Oriental Appearance Oriental มันแปลว่าทิศตะวันออกนะคะ ก็คือเขาอยู่ทางทิศตะวันออกของพระอาทิตย์ คือพระอาทิตย์เนี่ย โผล่พ้นขอบฟ้าเนี่ยมาทางทิศตะวันออก ถูกไหมเราจะถือว่าทิศนั้นคือทิศตะวันออก แต่ว่าดาวที่อยู่ก่อนหน้าตะวันจะออกนั่นแหละค่ะ ก็คือเหมือนนำนำพระอาทิตย์มานะคะ เป็น planet แรกที่ rise ก่อนที่จะเห็นดวงอาทิตย์ เราจะเรียกเขาว่าเป็น inner guiding voice เป็น เทพประจำตัวเป็นดาวนำทางแล้วแต่คุณจะเรียกเลยนะคะ ใช้คำว่า guiding planet ก็คิดคือพี่อุ๋ยรู้สึกว่า guiding planet มันดูง่ายต่อความเข้าใจ ว่าเออดาวนี้นำนำทางให้เรา โอเค เราจะเริ่มที่ดาวพุธนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีดาวพุธเป็นดาวนำทาง คุณจะมีความสามารถในการสื่อสาร ในการคิดที่เคลียร์ เป็นคนที่คิดไว communicate ได้ชัดเจน มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นอาชีพไหนใดๆที่ได้ใช้การ ความคิดแล้วก็การสื่อสารเนี่ยจะเหมาะสำหรับคุณนะคะ ถ้ามีปัญหา หรือถ้าถ้ามันจะมีอุปสรรคสักนิดนึงอะเนาะ มันจะมีความรู้สึกว่าคิดเยอะไปหน่อย คิดคิดคิดอยู่นั่นนะขึ้นอยู่กับว่า ดาวอะค่ะ เดินตรงหรือถอยหลัง อ๋อลืมบอกนะคะว่าดาวเนี่ยค่ะ จะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ดูที่ aspect ที่ดาวอื่นส่งมาหาเขา สมมุติว่าดาวของคุณคือดาวพุธเนาะ แล้วดาวพุธโดนฉากด้วยดาวเสาร์อย่างเงี้ย เราจะใช้ดาวพุธของเราได้ยากเนื่องจากว่าดาวเสาร์เขามาเป็นอุปสรรคทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความคิดของเรามันไม่โอเคว่ะ เราไม่ควรจะพูดออกไปเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นได้รับเส้นสีน้ำเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา หกสิบ องศามาจากดาวเสาร์อย่างเงี้ย มันจะช่วย โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ดูเขาคนเดียวหลักๆ แต่เราจะดูว่าเขาอยู่ที่ราศีไหนบ้านไหน แล้วก็ได้รับ aspect จากดาวอื่นอย่างไรนะคะเอ่ออันเนี้ยคุณจะมีเสียงในในหัวของคุณ ที่จะบอกว่า ควรจะทำอะไร หรือควรจะพูดอะไร ควรจะไปหาข้อมูลที่ไหน ใช้เทคโนโลยีใช้สื่อแบบไหน ถึงจะตรงใจกับผู้ฟัง วิธีสื่อสารที่มีประสิทธิภาพที่สุด อันนี้คุณจะได้ไปเต็มๆเลยนะคะ ที่เราก็คิดว่า เอ้ย มันก็ควรจะอยู่ในกลุ่มนักเขียนถูกไหมคนคนที่เป็นนักเขียนนะน่าจะมีดาวพุธเป็นดาวนำทาง ซึ่งก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นอาชีพเดียว เราเห็นว่ามีนักการเมืองด้วยอย่างเช่นอัลกอร์ซึ่งเคยเป็นรองประธานาธิบดีสมัยนู่นนะนะคะ เมื่อนานมาแล้ว หรือว่านิเช่ซึ่งเป็นนักคิดของชาวเยอรมันนะคะ เป็นนักคิดนักปราชญ์ดาไลลามะ ซึ่งมาในทาง spiritual เนาะ แมริลีนมอนโรซึ่งเป็นดาราเนี้ยค่ะ คือได้ทุกสายงาน แต่ว่าคนกลุ่มนี้จะรู้จัก คือถ้าเขาใช้นะ ถ้าเขาใช้ดาวพุธของเขาให้มีประสิทธิภาพ แล้วดาวพุธของเขาไม่ได้โดนดาวมาฉากมาเล็งมากลุ่มเนี่ย เขาก็จะสามารถใช้ได้ แล้วก็วิธีสื่อสารได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าดาวพุธของท่านที่เป็น Guiding Planet เดินถอยหลัง คุณจะมีความสามารถในการทำนายค่ะ แล้วก็ตอนที่คุณมีชีวิตอยู่อะพูดอะไรเนี่ย คนเขาจะยังไม่ไม่เชื่อ แต่ตอบตอบต่อเมื่อคุณจากไปแล้ว สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณเคยเคย predict เอาไว้มันจะเป็นจริงทั้งหมดเนาะเขาจะแบบ คนรุ่นเดียวกับคุณอะจะไม่สามารถเข้าถึงความคิดของคุณได้ จะต้องเป็นแบบเวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้วคนถึงจะมา อ๋อ เข้าใจแล้วในตอนนั้นที่คุณพูดอย่างนี้ เออ มันเป็นจริง เช่นตอนเนี้ย เออ สมมุติเศรษฐกิจไม่ดีแล้วคุณก็บอกว่า เอ้ย เนี่ย เราจะต้อง เอ่อ ไปประกอบอาชีพอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ซึ่งคุณอะมองไปไกลแบบสิบ สิบห้า ยี่สิบ ปีแล้ว คนในปัจจุบันอาจจะยังมองไม่เห็นชัดเท่าคุณนะคะ อันนี้ก็คือถ้า Guiding Planet มันถอยหลัง ตัวอย่างนะคะ ก็อันนี้เป็นนิเช่นะคะ แล้ว แล้วนิเช่หายไปไหน เอ่อ เออ รูปหายบ้างอะไรบ้างนะคะ งงไปหมด อ่ะ เอาเป็นว่านิเช่เขามีดาวพุธ อยู่เป็น Guiding Planet นะคะ แต่ว่ามันไอ้นี่ มันหายไปอ่ะ แป๊บนึงนะ อืม หายไป แย่จัง ขอโทษทีนะคะ คือจะบอกว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ของเขาเนี่ย อยู่ห่างกันประมาณข้ามราศีเลยค่ะ เหมือนกับกระโดดไปหนึ่งราศีแล้วค่อยจะค่อยเจอพระอาทิตย์เนี่ยค่ะ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องอยู่ใกล้ๆเท่านั้นไม่ใช่นะคะ สมมติว่าไม่มีอะไรมาก่อนหน้าพระอาทิตย์ของคุณเลยอะ ข้ามอีกหนึ่งราศีเลยแล้วค่อยเจอเนี่ย เราก็นับค่ะ เอ่อ เหมือนกับ แล้วนี่คือ อ่า อ่ะเหมือนกับอันนี้ค่ะ อันนี้ยังอยู่ราศีเดียวกันเนาะ อ่ะนี่เลย มหาตมะคันธี จะสังเกตว่าไม่มีอะไรมาอยู่ก่อนหน้าพระอาทิตย์เลยเนาะค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์ของท่านเนี่ยอยู่ในราศีตุลเนาะ เสร็จแล้วดาวจันทร์นะคะ อยู่ในราศีสิงห์ ไม่มีอะไรอยู่ในราศีกันข้ามไปเลยนะคะ เราก็ถือว่าดาวจันทร์นี่แหละเป็น Guiding Planet ของท่าน โอเคไหมคะ สิบเก้า องศาราศีสิงห์ แปด องศาราศีตุลคือพระอาทิตย์ ห่างไกลกันมากเลย แล้วเขาบอกว่ายิ่งห่างอ่ะ มันจะยิ่งเหมือน มีเวลาให้ขบคิด ให้ให้ดาวเนี่ย ได้แสดงพลัง มากกว่าที่จะมีอยู่ใกล้ๆ แล้วเหมือนกับเจ้าชะตาจะรู้สึกว่า โดนพระอาทิตย์กบ สมมตินะอ่ะ เราเลื่อนดาวจันทร์มาไว้ข้างๆพระอาทิตย์เนี่ยอ่ะ คนเขียนนะคะ เขาบอกว่า อะไรก็ตามที่มาอยู่ใกล้พระอาทิตย์จะโดนพระอาทิตย์กลบ อันนั้นก็จะเป็นไปได้ว่าคุณอ่ะอาจจะใช้ดาวจันทร์ได้ยากกว่า ได้ยากกว่าท่านมหาตมะคันธี เพราะท่านมหาตมะคันธีกว่าพระจันทร์จะมาหาพระอาทิตย์เนี่ยไกลใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะไม่โดนแสงของพระอาทิตย์กลบ แล้วท่านสามารถใช้ได้ทั้งดาวจันทร์ และอาทิตย์มาร่วมร่วมมือกันนะคะ เราก็จะ ไปที่ดาวดวงที่สองเลยนะคะ ดาวดวงที่สองก็คือดาวศุกร์ ถ้าใครมีดาวศุกร์อยู่เป็น Guiding Planet ดาวศุกร์คือความสวยงามศิลปะความรักใช่ไหมคะ แล้วมันจะหมายถึงสิ่งที่คุณให้คุณค่า เพราะฉะนั้นงานของคุณเนี่ย คุณจะไม่มีความสุขเลย ถ้าคุณไม่ให้คุณค่ากับมัน เช่น ฉันทำงานนี้เพียงเพราะว่า ก็ตกงานนะก็เลยไม่เลือก อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่รัก จะไม่มีความสุขเลย จะไม่เหมือนกับการที่เราได้ทำงานสิ่งที่เรารู้สึกเป็น passion ของเราจริงๆ และสิ่งที่สำคัญสำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือ ความ การได้รับ สิ่งตอบแทนอย่างเป็นรูปธรรม เช่น ได้ตัวเงิน ได้คำชม ได้ความรางวัล ความหรูหรา ความสะดวกสบาย อันนี้ก็คือ จะเป็นตัวนำทาง คือทำทำอะไรก็ได้นะ ให้มีสิ่งเหล่านี้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะโอเค และกลุ่มนี้แหละค่ะ เราจะเห็นว่ามีเป็นศิลปินเอ่อ artist ที่เป็น นัก นักภาพนักวาดภาพนะคะ เป็น artist นะคะ เช่นแวนโกะ ปิกัสโซ ดาลีนะคะ หรือว่าเป็น poet ก็คือ กวี แล้วก็ แล้วก็นักเขียนก็มีนะคะ คือจะเน้นที่ความสวยงามความหรูหรา แล้วก็เห็นอะไรที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม ถ้ามีความรัก จะอยากได้คำชมมากๆ อยากให้คนเนี่ยมาชื่นชมมาแบบ เคารพในสิ่งที่เขาทำ ถ้าถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ขึ้นมานะ แล้วถ้าอยู่ในงานที่แบบเจ้านายไม่เห็นคุณค่า หรืออะไรล่ะ คนมองไม่เห็นค่าเขาเขาก็ไม่มีความสุขนะคะ มีความเซนซิทีฟมากหากโดนตำหนิ อืม อันนี้ก็จะรู้สึก เอ่อ เปราะบางนิดนึง แบบว่าถ้าทำอะไรแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะมีใครมา ติติงเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีความแบบ เออ ต้องการความรักความอวยยศนิดนึง เอ่อ ถ้ามากไปนะจะกลายเป็น ไม่ไม่ balance เราจะรู้สึกว่าเราจะแสวงหาแต่ความคำชมความรักมันจะมากไปนะคะ ก็ต้อง balance ตัวเองให้ดีๆ อ่ะ อันนี้ก็คือหายไปคู่เลยนะคะ <laughs> ทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้ อ่ะ เอาเป็นว่า ไปดู อันต่อไปละกัน ต่อไปก็คือพระจันทร์นะคะ พระจันทร์เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของการดูแล เป็นเรื่องของมวลชน พระจันทร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อย เพราะว่าแป๊บหนึ่งเขาก็ไปอยู่อีกราศีหนึ่งละ จึงเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ โดยตรง คุณใช้พระจันทร์นำทางอย่างไร ก็คือคุณอะสามารถอย่างรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร ดูแลคนอื่นเก่ง สามารถจัดการเวลามีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะๆ เช่นอยู่ในวงการการศึกษาเงี้ย เราดูเด็กคนหนึ่งอะไม่ใช่ดูแค่ความรู้ของเขาถูกไหม แต่เราต้องดูว่าเขากินอิ่มนอนหลับดีไหม แบบเขาสบายใจหรือเปล่า เขาจะโตมาเป็นคนที่ดีหรือเปล่าเงี้ย มันจะมี รอบด้าน ให้คิด แล้วคนที่มีพระจันทร์นำเนี่ยเหมาะกับการทำงานแบบนี้ ซึ่งก็คือว่าเป็นสาย education แล้วก็สายให้คำปรึกษา เพราะว่าคุณเนี่ย สามารถคือโอเคกับการที่ มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเยอะเนี่ย interruption adjustment problem solving ช่วยคนเก่งนะคะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น ความเสี่ยงที่จะมีก็คือว่า เราอาจจะ ทำงานหนักเกินไปเหมือนคุณครูที่แบบว่าเอาการบ้านกลับไปตรวจที่บ้านแล้วก็ทำงานจนดึกจนดื่นคล้ายๆทำนองนี้แต่ไม่ได้บอกเป็นคนทุกคนนะแต่คือคุณอาจจะห่วงใยคนอื่นแทบจะตลอดเวลาเลยจนจนเอางานมาไว้เป็นชีวิตของตัวเอง เนาะ ก็ วิธีวิธีทำให้มันสงบขึ้นก็คือว่า คุณต้องหาที่สงบสงบเพื่อปล่อยให้ ความคิดของเราได้มีการพักบ้าง quiet time นะคะ จะนั่งสมาธิก็ได้หรือถ้าไม่สามารถนั่งสมาธิได้ก็ไปเดินเล่นใน ในป่าในสวนอะไรก็คนเดียวที่ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเพราะว่าทั้งวันคุณเนี่ยคุณเหมือนคุณยุ่งกับคนเยอะละ ก็ต้องมีโมเมนต์หนึ่งให้ตัวเองได้ปล่อยจอยบ้างนะคะ อันนี้เมื่อกี้พูดถึงแล้วนะคะว่าท่านมหาตมะคานธีเนี่ยมีดาวจันทร์เป็น Guiding Planet จึงทำให้ ท่านน่ะ เวลาจะ หูแล้วอยู่ตรงยอด Apex เนาะ Apex ก็คือตรงยอดของตัว T square นะคะซ้ายขวาเนี่ยก็มีอีกกลุ่มดาวขนาดเลยคือพระจันทร์ในดวงท่านเนี่ยสำคัญมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่พระจันทร์ดวงเดียวที่จะมาช่วยพระอาทิตย์แต่เป็นดาวพลูโตเอ่อจูปิเตอร์แล้วก็อังคารแล้วก็ศุกร์ด้วย โอเคนะคะ จึงทำให้ท่านใช้วิธีการที่ ช่วยเหลือคนเพื่อ ให้มี independence กับชาวอินเดียเนาะแต่ไม่ใช่วิธีการรุนแรงอะไรเลยแต่เป็นวิธีการที่แบบให้ทุกคนได้ประโยชน์กันหมดแล้วก็ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อเนาะ อ่าดาวอังคารดาวอังคารมาเป็น planet guiding planet ของเราจะเป็นยังไง เราจะต้องใช้กำลังหรือเราจะไปเป็นนักกีฬาหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะคะ เอ่อนักร้องเนี่ยหลายท่านก็จะมีดาวนี้เป็น guiding planet อย่างเช่นจอห์นเลนนอนแล้วก็เดวิดโบวี ซึ่งหมายความว่า ทุ่มไปเลยทั้งตัว กล้าหาญความกล้าหาญความ พลังของเรา จะเป็นตัวนำ พลังของเราอยู่ที่ไหน แล้ว ความทุ่มเทเสียสละ ชีวิตของเราอยู่ตรงไหนตรงนั้นนะคะจะเป็นที่ที่ ช่วยนำทางให้เราประสบความสำเร็จ เนาะ ความเด่นของดาวอังคารคือ พละกำลังและกำลังใจนะ will power นะคะเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหน determination ก็คือความตั้งอกตั้งใจไม่ล้มเลิกง่ายๆคนกลุ่มนี้ก็จะมีความ รู้สึกว่าง่ายต่อการที่เราจะทำอะไรไปให้สำเร็จตลอดรอดฝั่ง เมื่อเทียบกับคนกลุ่มอื่นคือคนกลุ่มนี้จะมีความว่าถ้าฉันลงมือว่าฉันจะทำแล้วฉันจะต้องทำให้ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ self promote ได้ก็คือไม่ต้องให้ใครมาช่วยโปรโมตตัวเองคือตัวเองอะใช้ตัวเอง เอ่อ ออกออกออกหน้าสื่อหรือว่า ให้คนมามองเราได้นะคะ เอ่ ความเอ่ออาจจะมีความเชื่อเฉือนในลักษณะที่ว่าถ้าโกรธหรือว่าถ้าต้องการอะไรแล้วก็จะเอาให้ได้ มันก็จะมีความไม่ปราณีปราศัยกันบ้างอยู่บ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับ aspect ที่เข้ามากุมฉากเล็งเขา แต่ว่าคุณอะจะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆ field เลย ก็คือไม่ว่าจะเป็น กิจการธุรกิจ การเมือง งานศิลปะ งานแฟชั่น งานเป็นนักกีฬา เป็นอะไรที่ต้องใช้พละกำลังและ will power ได้ ทำได้หมด ก็ไม่มีบทตัวอย่างนะคะ แต่ว่าเราก็ไปที่ดาวพฤหัสกันเลยนะคะ ถ้าคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวนำทาง ก็แน่นอนว่าคุณจะมี skill เยอะแยะมากมาย แล้วก็ มีความสามารถเยอะ สามารถปรับตัวให้เข้ากับ คนทุกชนชั้น เอ่อ เป็น Senior Executive เป็นเรื่องของ กฎหมายได้ เป็น politician ก็ได้ เป็นใครก็ได้นะ ที่ นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว เอาศีลธรรมมานำ นำ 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 นำชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่สามารถ มีชื่อเสียงและ เงินทอง เข้ามา อืม เป็นคนที่เหมาะมากกับการทำงานเพื่อมวลชน เพราะว่า คุณชอบที่จะช่วยคนหมู่มากเนาะ ก็เป็น จัด จัดอะไรที่เป็นรวม รวมเป็นความร่วมมือของคนเยอะๆเนี่ยค่ะ เพื่อช่วยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยคุณจะถนัด สำคัญมากที่จะต้องทำงาน ให้กับมวลชนนะคะ ถ้าคุณไม่ทำหรือเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเพื่อเพื่อฉันคนเดียวอันนี้ก็จะไม่ work ละ ตัวอย่างก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เป็นเรื่องของ ระเบียบ เป็นระเบียบและความอดทน ถ้าคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวนำทาง ก็คือโชคดีมาก เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความอดทน แล้วก็มีระเบียบวินัย นะคะ แต่คุณเนี่ยจะจุดเด่นเลยก็คือ ทำไป แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะ นู่นนี่นั่นเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่ท้อ มีความยาวนาน เวลาจะทำอะไรแล้วเนี่ย ยาวได้นานได้ อดทน แล้วก็เป็นผู้บริหารก็ดี เพราะว่าคุณจะไปจัดระเบียบเก่ง สร้างโครงสร้างพื้นฐาน วางรากฐานให้กับธุรกิจใดๆนะคะ หรือมาร์ตินลูเทอร์คิงก็เป็นตัวอย่างที่ดวงที่มีดาวเสาร์เป็นดาวนำทางนะคะ ดาวยูเรนัสค่ะ ยูเรนัสก็เป็นเรื่องของความแหวกเนาะ ฉีก เป็นนักคิดค้น นักประดิษฐ์ ถ้าไม่มียูเรนัสเราก็คงไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีดาวยูเรนัสอยู่เป็น Guiding Planet อยู่ก่อนหน้า พระอาทิตย์คุณจะสามารถนำสิ่งใหม่ๆมาสู่โลกนี้ได้ คุณชอบความเปลี่ยนแปลง คุณชอบเรื่องที่คนนึกไม่ถึง เป็นพวกจะว่าแหวกกระแสก็ได้นะคะ แต่เป็นเรียกว่าผู้นำกระแสดีกว่า กระแสเป็นไงคุณไม่สนหรอก คือคุณอาจจะเป็นผู้นำคนอื่นเขา แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันพัฒนาได้ดีกว่านี้สิ ก็เลยจะรู้สึกว่า เอ้ย อยู่ตรงไหนมันตรงนี้มันก็ควรจะพัฒนาตรงนั้นก็ควรจะพัฒนา อะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ ตัวอย่างของบุคคลที่มีก็คือมาดอนน่านะคะ เรามาดู อ่า อันนี้ไม่หายนะคะ รูปซ้ายขวายังอยู่ครบ คือดาวเนี่ยอัดแน่นมากในเนี่ยสิงกัน เสร็จแล้วดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะคะ อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบ องศา ราศีสิงห์เนาะ ก่อนหน้าที่จะถึง ยี่สิบ เราจะเจออยู่ตรงต้น ต้นราศีสิงห์ เมื่อกี้พี่อุ๋ยพูดอะไรอะ สิงห์นะ พี่อุ๋ยพูดสิงห์นะ ก็คือในราศีสิงห์นะคะ เขาก็จะมีศุกร์ยูเรนัส แล้วก็ เอ่อ อาทิตย์ โอเค ซึ่งดาวยูเรนัสได้รับอิทธิพลจากไหน จากดาวอังคาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวเสาร์ เนี่ยค่ะ ก็คือไม่ใช่แค่นางเป็นคนที่ reinvent ตัวเองตลอดเวลานะคะ เขายังเคยพูดเลยว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้เพราะเขาไม่เคยซ้ำ เขาไม่เคยแต่งเพลงซ้ำ ร้องเพลงซ้ำ แนวเพลงหรือแต่งตัวหรือแม้แต่รูปลักษณ์ของเขา performance ของเขาเนี่ย เขาจะไม่ซ้ำเลย เพราะเขารู้สึกว่าคนดูไม่ได้อยากดูอะไรเหมือนเดิมนะ เขาก็จึงสนุกกับการที่ revolution หรือเป็นแบบ คือ คือป้าแกก็แก่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่ายัง ยังเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ยังแบบเต้นอยู่เลยนะคะ คือเขาก็มีพลังสูงของเขาด้วยดาวอังคารเนี่ยเข้ามาช่วยเนาะ แล้วก็ดาวเสาร์คืออึดมากค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งสามอันเนี่ยมาเป็นดาวนำทางให้เขาเนาะ จึงทำให้เขาเนี่ยเอ่อยังอยู่ในวงการได้นะคะ ยังไม่ไปไหนเลย เนปจูนค่ะ เนปจูน เนปจูนเนี่ยคือหมอกควันเนาะ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าความหมายของเขาเนี่ยจะแปลว่าศิลปะที่เหนือ เหนือขึ้นไป เหนือกว่าเป็น เหนือกว่าดาวศุกร์ หรืออีก อีกอันหนึ่งอะคือโลกแห่งจิตวิญญาณ โอเคนะ จะเป็นทางใดทางหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมาสายศิลปะ คุณก็จะเป็นแบบภาพยนตร์ไปเลย คนผลิตภาพยนตร์ไปเลย แต่ถ้าคุณมาสายจิตวิญญาณ คุณก็จะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไปเลย ออกบวชหรือว่าเป็นผู้เผยแพร่แนวคิด คุณจะเข้าถึงสิ่งที่คนอื่นเข้าไม่ค่อยถึง มันจะเป็นรูปธรรมยากอะ่ะ มันเป็นเรื่องของนามธรรมทั้งสิ้น แต่คุณจะเข้าใจสิ่งที่เป็นนามธรรม ไม่ต้องมีใครมาสอน เอ่อ มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแน่นอน เนาะ คิดดูดิ เนปจูนอยู่ก่อนหน้าถึงพระอาทิตย์เนี่ย แปลว่าเขาค่อนข้างจะคลุมพระอาทิตย์ไปแล้วนะ อีโก้ของคุณเนี่ยจะน้อยมากๆ จะไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะ แต่จะนึกถึงคนอื่น เสียสละตัวเองเพื่อคนอื่น มีใครบ้าง เคิร์ตโคเบน นักร้องนะคะ ที่เสียชีวิตไปแล้ว บิลเกตส์ บิลเกตเนี่ยก็เจ้าของ Microsoft เนาะ เราก็อาจจะนึกไม่ออกว่าเขาไม่เห็นแก่ตัวยังไง <laughs> แต่ว่าเขาเขามีเอ่อมีหลายๆองค์กรการกุศลของเขานะคะ ฮิลลารี คลินตัน อืม นางก็เป็นนักการเมืองอะเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ คือเราเราดูไม่ค่อยออก เพราะว่าเหมือนเราดูไม่ค่อยออก ใน ถ้าใครมาอยู่ในวงการการเมือง จริงๆก็จะต้องเสียสละตัวเองอย่างมากเลยนะคะ มาสุดท้ายแล้วนะคะ ดาว Guiding Planet คือดาวพลูโต จะทำให้คุณมีความสามารถในการวิเคราะห์และทะลุทะลวง คือมองอะไรเนี่ยทะลุไปหมด เข้าใจไปซะทุกเรื่อง เข้าใจไปซะทุกอย่างที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ เป็นนักจิตวิเคราะห์ และใครคะที่จะวิเคราะห์จิตได้ดีที่สุดที่เป็นแบบบิดา ซิกมันฟรอยด์นะคะ ซิกมันฟรอยด์เนี่ยมี planet Guiding Planet คือพลูโต เราก็รู้ดีกันอยู่เนาะว่านี่คืออาชีพของเขา นี่คือสิ่งที่เขาแบบมาเพื่อสร้างให้กับโลกนี้ อืม มนุษย์เราเนี่ยคือทุกเข้าใจทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจคือตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีพลูโตอยู่ใกล้ๆพระอาทิตย์เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยทะลุทะลวงเข้าใจแล้วก็เห็นความสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในความตั้งใจของคนอื่น คนอื่นมายังไงเนี่ย ด้วยวิธีไหนคุณก็จะมองทะลุออกหมดเลยว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ก็ดีนะคะ ทำให้ ทำให้เราอะรู้ รู้ รู้ลึกรู้จริงแต่คนอื่นอะอาจจะไม่เข้าใจคุณเนาะ แล้วเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะโดนปฏิเสธมาจากหลายๆคน เพราะว่าเขาไม่ ไม่เก็ตคุณ แต่มารู้ในภายหลังก็คือว่าจริงแล้วสิ่งที่คุณพูดหรือ หรือคิดอะคือถูก อืม ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับดาว ทีนี้อยู่ในราศีใด อยู่ในบ้านไหน มีดาวไหนอยู่ข้างๆ หรือส่งอิทธิพล อันนั้นก็จะเปลี่ยน คือสามารถทำให้คุณใช้งานใช้งาน Guiding Planet นี้ได้ง่ายหรือไม่ง่ายเนี่ยอยู่ที่องศา เอ้ย อยู่ที่ aspect ที่ดาวอื่นมาทำมุมนะคะ แล้วใครมีดาวไหน สามารถใช้มันได้หรือไม่ก็มาบอกพี่อุ๋ยด้วยนะคะสำหรับตัวพี่อุ๋ยเองเนี่ยเป็นดาวเนปจูนเนาะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออการทำอะไรแบบนี้มันมันใช่ การทำอะไรแบบนี้หมายถึงว่าการมาพูดเรื่อง โหราศาสตร์ มาพูดเรื่องจิตวิญญาณ มาพูดเรื่องสิ่งที่แบบ คนอื่นเขาไม่พูดกันเนี่ย มันใช่สำหรับเรา มันใช่มากๆ เพราะฉะนั้น คิดว่าเออสำหรับตัวเองนะ Guiding Planet เนี่ย อันเนี้ยเหมาะสุดแล้ว ถูกต้องเลย โอเคค่ะ ก็ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรเม้นทิ้งไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ แล้วก็พบกับพี่อุ๋ยใหม่ในวันพุธแล้วก็วันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ